แล้วก็มาอยู่กับพี่นิวกับพี่นัตตี้ค่ะในช่วงสุดท้ายกันแล้วค่ะ เรามาย้ำคำขวัญวันเด็กอีกทีกันดีกว่า
ค่ะ
เรามาท่องพร้อมกันดีกว่าพี่นัตตี้
โอเคค่ะ
เราต้องยืนแถวตรงด้วย
โอเค หนึ่งสองสามรักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียน เย้ เย้ เย้
พอแล้ว
แล้ว
โอเคนี่คือคำขวัญวันเด็กประจำปีนี้นะคะเด็กๆจำไปนะคะ แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมตามสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นทำเนียบรัฐบาลก็มีกิจกรรม
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นตามสวนสัตว์ก็ได้ค่ะ อย่างเช่นสวนสัตว์ดุสิตนั่นเองหรือว่าสวนสัตว์เขา
พี่นิวกำลังจะไปใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่เมื่อวานพี่อาร์มเขาแนะนำไปใน Action Zone นั่นเองถ้าใครดูเนี่ยรับรองว่าจะต้องรู้ประวัติความเป็นมาของเขาด้วย
ค่ะ
อืมแล้วก็ยังมีอีกหลายที่ที่แบบว่าแจกของรางวัลเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยต้องไปคว้ารางวัลกันมาอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ เพียงแค่สี่วรรคสั้นๆ แต่ความหมายเนี่ยกว้างใหญ่มากเลยนะคะ อย่างคำว่ารักษาวินัยเนี่ยบางคนฟังก็เบื่อนะ
เออเออทำไมต้อง
วินัยอีกแล้วนึกถึงการที่เราแบบต้องเคารพกฎระเบียบข้อบังคับที่ควบคุมความประพฤติ
อะไร เออ
แต่จริง ๆ แล้วนะคะคำว่าวินัยเนี่ยมีความหมายต่อการพัฒนาชีวิตให้บรรลุเป้าหมายเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วินัยเนี่ยเป็นมากกว่ากฎระเบียบต่างๆ ด้วยค่ะเพราะว่าหากเราเนี่ยทำความเข้าใจกับคำว่าวินัยแล้วเนี่ยคือการวางระเบียบให้ตนเองนั่นเองทั้งในสิ่งที่ชอบหรือว่าไม่ชอบนะคะ
ค่ะ
เพื่อฝึกฝนตนเองในการดำเนินชีวิตให้ดี แล้วก็จะทำให้บรรลุเป้าหมายได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น เราเนี่ยอยากมีสุขภาพที่ดีเราต้องทำยังไงคะ
ค่ะ เราต้องมีวินัยนะคะ ในการเลือกรับประทานอาหารที่ดีค่ะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ
ใช่แล้ว
กินทานรับประทานน้ำดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ
ใช่แล้วอย่างเช่นอะถ้าเราอยากเรียนเก่งเนี่ยเราก็ต้องขยันเรียนตั้งใจเรียนเวลาอาจารย์สอนเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจฟัง
ใช่แล้ว
เด็กๆสมัยนี้เนี่ยจะมีโทรศัพท์มือถือกันแล้วใช่ไหมคะเวลาน้องๆเรียนเนี่ยเก็บไปก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ปิดโทรศัพท์เก็บให้เรียบร้อย
เก็บ อย่างน้องๆบางคนเนี่ยก็เก็บค่ะพี่นิวค่ะ แต่เก็บไว้ใต้โต๊ะ
เก็บไว้ใต้โต๊ะแล้ว
เก็บไว้ใต้โต๊ะแล้วก็เล่นอย่างนี้
เป็น สิ่งที่ไม่ดีนะคะน้องๆจะทำให้เราเนี่ยเสียสมาธิในการเรียน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่แบ่งเวลาไม่เป็น
ใช่
อืม
และที่สำคัญนะคะ อันที่จริงเนี่ยพี่นัตตี้ว่าเวลาที่เราตั้งใจเรียนในห้องเนี่ย
ค่ะ
ส่วนตัวพี่นัตตี้คิดว่าจะทำให้เรานะคะได้ได้ได้ความรู้นะคะ มากกว่าการที่เรามาอ่านหนังสือเองเราจะทำความเข้าใจได้ง่ายกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานะคะสองวรรคนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเลย ความรู้เนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนค่ะพี่นัตตี้
ค่ะ
แต่การที่เราเนี่ยได้พบเจอประสบการณ์ต่างๆนะคะ อย่างที่นอกเหนือจากการอ่านหนังสือการท่องเที่ยวเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเราเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้เลย
ค่ะ
อย่างเวลาน้องๆไปเที่ยวเนี่ยรับรองว่าจะต้องได้รับความรู้แน่นอน สมมติไปวัดเราก็จะเห็นแบบภาพวาดต่างๆ ที่อยู่ตามกำแพงวัดอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นประวัติศาสตร์
ใช่
เราเนี่ยสามารถไปเดินดูได้โดยที่เราเนี่ยไม่เบื่อเพราะว่าเขาเป็นภาพนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้ว
ซึ่งสถานที่ต่างๆเนี่ยบางทีก็อาจจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้น้องๆเนี่ยได้ลองอ่าได้ลองฝึกกันด้วยนะคะ น้องๆก็อย่าลืมที่จะนำมาแล้วก็นำมาท่องทุกวัน เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยต้องเก่งขึ้นแน่นอน
ใช่แล้ว
และสุดท้ายนำไทยสู่อาเซียน อย่างที่ทราบกันค่ะว่าในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ สิบ ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะรวมกันเป็นประชาคมอาเซียน เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์การต่อรองกันทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมืองนะคะ ให้เกิดความเข้มแข็งและการพัฒนา การเมืองนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ประชาคมอาเซียนนี้นะคะ ประกอบด้วย สาม ประชาคมย่อยๆเลยคือ หนึ่ง ค่ะ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือว่า เอ อี ซี นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาย่อมาจาก Asian Economic Community นั่นเองค่ะ และ สอง นะคะ
ค่ะ
ประชาคมการเมืองค่ะ และความมั่นคงอาเซียน ASEAN Political Security Security Community ค่ะ หรือว่า เอ เอส ซี ค่ะ และประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนค่ะ ASEAN Social Cultural นะคะ Community ค่ะ หรือว่า เอ เอส ซี ซี นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ และเราคนไทยรวมไปถึงน้องๆทุกคนนะคะ ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการช่วยผลักดันให้ประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างเต็มภาคภูมิ
ค่ะ
ต้องเตรียมความพร้อมรับรองความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นร่วมกันค่ะ เพื่ออนาคตที่ดีของตัวเราสังคมและประเทศชาติต่อไป
ใช่ค่ะ
อ่ะ วันเด็กในปีนี้ถ้าน้องๆสามารถขอพรได้หนึ่งประการน้องๆอยากจะขออะไร โทรเข้ามานะคะที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นี่นี่คือของรางวัลค่ะ พี่บาร์บี้ของเรานั่นเอง
ใช่แล้วถ้าใครอยากได้นะคะ
น้องๆคนไหนอยากได้อยากเป็นเจ้าของต้องรีบโทรเข้ามานะคะ ง่ายๆค่ะ ถ้าสามารถขอพรในวันเด็กได้หนึ่งประการน้องๆอยากจะขอพรอะไร
วันนี้มีสายแรกเข้ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอะไรเอ่ย น้องจอมสวัสดีค่ะ
น้องจอมสวัสดีค่ะ
น้องจอมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าวันเด็กในปีนี้เนี่ยมีพรวิเศษให้หนึ่งข้อเนี่ย น้องจอมอยากได้อะไรคะ
อ่าอยากอยากได้เกรดสี่ค่ะ
อยากได้เกรดสี่
อยากได้เกรดสี่
ถือว่าเป็นเด็กที่แบบน่ารักมากๆเลยนะ เพราะว่าใส่ใจเรื่องการเรียน
ใช่ค่ะ ดีเยี่ยมมากเลยค่ะน้องๆเนี่ย
ฉะนั้นเนี่ย
รับของรางวัลไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นจากพี่บาร์บี้นั่นเอง
ค่ะ น้องๆคะ ถ้าน้องๆอยากได้เกรดสี่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะขอพรอย่างเดียวนะ
ใช่
การที่เราเนี่ยจะได้เกรดสี่ก็ต้องตั้งใจเรียนด้วย ตั้งใจทำการบ้าน ศึกษาหาความรู้ อ่านหนังสือเพิ่มเติมทุกวันนะคะ รับรองว่าได้เกรดสี่อย่างแน่นอนเลย
ใช่แล้ว อืมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะส่งน้องๆไปดูการ์ตูนกันแล้ว
ค่ะ หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะสำหรับ Spark Live ในวันนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ จะให้น้องๆเนี่ยโทรมาหลังไมค์กัน
ค่ะ
พี่นิวกับพี่นัตตี้เนี่ย
พี่นิวเป็นอะไรคะ
จะไปรับสายหลังไมค์กัน
ค่ะ
แล้วก็จะแอบหนีไปเที่ยววันเด็กแล้วเหมือนกันค่ะเด็กๆค่ะเอา
ใช่ค่ะ พี่นัตตี้ก็จะไปร้องเพลงนะคะ ก็มาเจอพี่นัตตี้ได้
ที่ไหนคะพี่นัตตี้
ที่สภาสังคมสงเคราะห์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับเด็กๆคนไหนนะคะที่อยากไปเจอพี่นัตตี้ก็ไปกันได้นะ
ค่ะ พี่นิวเป็นอะไรคะ
ใช่แล้ว
พี่นิวจะขาวอย่างเดียวเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วล่ะค่ะไว้กลับมาเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่ใน
ค่ะ
Brain Box นะคะ แล้วก็พี่อาร์มใน Action Zone ค่ะ ห้ามพลาดกันเด็ดขาดเพราะว่าเราเนี่ยมีทั้งสาระความรู้ดีๆ
ใช่แล้วค่ะ
รวมถึงเกมและกิจกรรม Letter of the Month ทุกๆเดือนด้วย
ใช่แล้วค่ะ และกลับมาเจอกับพวกเราสามคนนะคะ พี่นัตตี้ พี่นิว พี่อาร์มได้ใหม่ใน Spark Live ทุกวันเสาร์ตอนเช้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย